แค้นนี้กูต้องชำระ นายผันเดิมมีภรรยาและลูกด้วยกันหนึ่งคน ปลูกบ้านทำมาหากินอยู่ที่บ้านป่าเหมือดมาถึงสิบหกปี ต่อมาภรรยามีชู้หนีนายผันไป นายผันจึงอยู่คนเดียวมาตลอด การที่ภรรยาหนีไปอยู่กับชู้คราวนั้น สร้างความอับอายและความเจ็บแค้นแสนสาหัส แค้นนี้กูต้องชำระ นายผันคิดเช่นนั้นจึงได้ลงทุนเสาะแสวงหาอาจารย์ที่เก่งทางเสน่ห์ยาแฝด ฝังลูกฝังลอย น้ำมันพราย นายผันใช้ความแค้นนั้นเรียนเดรัจฉานวิชามาเป็นเวลาแรมปี จนกระทั่งมีความสามารถที่จะใช้วิชาเหล่านั้นตามใจแค้น นายผันมีความเจ็บปวด อับอาย ที่เมียที่อยู่ด้วยกันมานานกว่า สิบห้าถึงสิบหก ปีต้องหนีไป นายผันเข้าตำราโกรธหมาดำทำหมาแดงกับคนอื่นซึ่งไม่เคยรู้เรื่องความแค้นของนายผันเลย นายผันลืมศีลข้อห้าเสียไปซะสนิท วันๆนายผันจะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่มีใครรู้ว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าวันไหนนายผันออกนอกบ้านจะแวะคุยตามบ้านที่มีสาวๆอยู่เป็นเวลานาน และเมื่อกลับไปไม่ทันชั่วข้ามคืน หญิงสาวที่แกแวะเวียนไปเยี่ยมก็ต้องมีอันตกเป็นคู่นอนของนายผันทุกคน ไม่มีใครรอด ไม่ว่าลูกเขาเมียใคร นายผันใช้ความแค้นที่เกิดจากภรรยาของตนถลุงผู้ที่เป็นผู้หญิงไม่เลือกหน้า ผู้หญิงบางคนนั้นเสียสติไปเลย เช่น สาวกลางคนข้างบ้านของนายผัน ห่างกันเจ็ดหลังคาเรือน เกิดอาการปั้มปั้มเป๋อเป๋อบางครั้งแดดร้อนจัด เอาผ้าห่มมาห่มกลางแดดจัดๆ สายตาเหม่อมองไปตามคันนา ชาวบ้านเห็นแล้วน่าสมเพช รู้แต่เพียงว่า อกหักผิดหวังในความรัก ไม่มีใครสงสัยนายผันแม้แต่น้อย เหตุการณ์นี้ปรากฏขึ้นหลายครั้งและหลายปี จนกระทั่งคืนหนึ่ง นายผันทำพิธีมหาเสน่ห์เพื่อใช้กับเด็กสาวข้างบ้าน หลังจากทำพิธีแล้วก็แต่งตัวด้วยชุดที่เท่ที่สุด หวังจะเป็นเสน่ห์ในเบื้องต้น พอมาถึงบ้านของสาวแล้วก็ล้างเท้าขึ้นบ้านทันที สาวคนนั้นชื่อเอียด กำลังนั่งเล่นอยู่บนเรือน คุยกับแม่ของเธออยู่ห่างๆ พอได้ยินเสียงคนขึ้นบันไดบ้านมา จึงหันไปดูแม่ของเธอ เอ่ยขึ้น พ่อผันเองเหรอ นานแล้วไม่ได้มาเยี่ยมเยียนวันนี้คิดถึงเลยแวะมาคุย นายผันตอบด้วยสำเนียงอันสุภาพพร้อมกับมองมาที่สาวเอียดสาวเอียดเชื้อเชิญพร้อมลุกไปหยิบน้ำหยิบท่ามารับแขกนายผันถือโอกาสที่สาวเอียดยื่นสิ่งของมาให้ใช้มือลูบมือสาวเพียงเบาๆไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นการสัมผัสมือของนายผันมันไม่ธรรมดา แต่ทว่าเด็กสาวกำลังถูกคุณไสยมืดเข้าครอบงำเสียแล้ว เพราะที่ปลายนิ้วของนายผันมีน้ำมันพรายมหาเสน่ห์ซึ่งเตรียมไว้พร้อม เด็กสาวจึงถูกน้ำมันพรายเข้าไปเต็มที่ สิ่งลี้ลับมีจริงแต่คนรุ่นใหม่ไม่มีโอกาสรู้เห็นเมื่อเวลาผ่านไป ตอนสี่ทุ่มนายผันกลับไปอาบน้ำที่บ้านเตรียมตัวรอคอยเหยื่อรายใหม่ เที่ยงคืนผ่านไปไม่กี่นาทีสาวเอียดซึ่งนอนไม่หลับเฝ้าแต่คิดถึงนายผันอย่างกระสันปั่นป่วนจนลวนใจ จนทนไม่ไหว ที่ผ่านมานั้นนายผันได้ใช้น้ำมันพราย ลวงความสาวของผู้หญิงในหมู่บ้านไปหลายคนแล้วโทษนั้นประหารถึงสามครั้งก็ยังไม่สาสม จึงบันดาลให้สาวเอียดเหยื่อรายสุดท้ายขึ้นบันไดบ้านนายผันไปตามอานุภาพของน้ำมันพรายเพื่อสังเวยความใคร่ให้กับไอชาติเลว ขณะที่ขึ้นบันไดไปไม่กี่ขั้นนั้นเกิดพลาดท่าลื่นตกลงมาเสียงดังมากตะเกียงน้ำมันหลุด กระเด็นไปคนละทางจนแม่ของสาวเอียดได้ยินขณะนอนหลับสบายก็ต้องรีบสะดุ้งตื่นวิ่งมาดู เพราะได้ยินเสียงคนร้องให้ช่วย จำได้ว่าเป็นเสียงของลูกสาวเพื่อนบ้านอีกสี่ห้าคนเลยวิ่งมาช่วยพบสาวเอียดขาหักเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้เกือบทุกคนปักใจเชื่อว่านายผันทำเสน่ห์ยาแฝดน้ำมันพรายดังนั้นในตอนสายบรรดาพ่อแม่ของหญิงสาวที่มีอาการเหม่อลอยและนั่งคุยคนเดียวจึงพากันไปหาผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้จัดการนายผัน ผู้ใหญ่บ้านกับลูกบ้านที่เป็นโจทก์พากันไปที่บ้านของนายผันเป็นเวลาเดียวกันกับที่นายผันกำลังก่อไฟเพื่อนึ่งข้าวผู้ใหญ่บ้านแจ้งข้อหาของผู้เสียหายทั้งสองเกิดการโต้เถียงเอาเรื่องเอาราวและเหตุผลต่างๆมาเป็นประเด็นในที่สุดฝ่ายผู้เสียหายและผู้ใหญ่บ้านก็ไม่มีหลักฐานพอที่จะจับกลุ่มนายผันในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับและเดรัจฉานวิชาที่นายผันใช้ แม้เรื่องจะถึงศาลแน่นอนว่าถึงผู้พิพากษาจะเชื่อ แต่ก็ขาดประจักษ์พยานทุกคนจะต้องพากันผิดหวังกลับบ้านทุกคนมีแต่สาปแช่งนายผันให้มีอันเป็นไป จากนั้นประมาณสามเดือนให้หลังสาวเอียดที่ขาหักก็ได้หายเป็นปกติ แต่ก็ยังมีอาการเหม่อลอยนั่งพูดคนเดียวเหมือนกับหญิงสาวรายก่อนๆอีกหลายรายนายผันก็ได้หายหน้าไปจากหมู่บ้านแม้ว่าจะไม่มีใครเอาผิดกับนายผันได้แม้กฎหมายบ้านเมืองเอื้อมไปไม่ถึงแต่อย่างไรก็ตามเวรกรรม จะตามมันไปทุกที่ต้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ชาวบ้านป่าเหมือดก็ตกใจกับข่าวที่นายผันตกบันได กระแทกอย่างแรงถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกนายผันกลายเป็นอัมพาตในทันทีขยับเขยื้อนไม่ได้เป็นซีกหนึ่งด้วยแรงกรรมเปลี่ยนคนดีให้กลายเป็นคนพิการมีลักษณะท่าทางเหมือนคนวิกลจริต ทุกเช้านายผันจะถือไม้เท้าค้ำเดินตุปปะตุปเป๋บ่นพึมพำไปตลอดทางไม่มองหน้าคนน้ำไม่อาบเสื้อผ้าไม่เปลี่ยน นายผัน ซึ่งบัดนี้มีชีวิตอยู่เพียงซากเดินไปเรื่อยๆตั้งแต่เช้ายันเย็นจึงกลับบ้านอาหารก็ขอคนอื่นกินได้บ้างอดบ้างกลับถึงบ้านนายผันก็ไม่ยอมนอนบนบ้านแต่กลับไปนอนที่ใต้ถุนบ้านมีคนแอบรู้มาว่าที่เป็นเช่นนั้นเพราะนายผันกลัวบันได มีญาติห่างๆอดเวทนาไม่ได้จึงปลูกบ้านหลังเล็กๆให้กว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรสูงจากพื้นดินแค่ศอกเดียวและหยิบยื่นอาหารให้บ้างนายผันต้องเดินลากขาและเดินบ่นพึมพำอยู่กับตัวเองทั้งเดือนทั้งปี และหลายๆปี ยังไม่มีโอกาสให้ตายสบายๆต้องทุกข์ทรมานใช้กรรมไปเรื่อยๆอย่างไม่มีกำหนดกรรมนั้นมีด้วยกันทุกคน สุดแต่ใครจะเพิ่มกรรมใหม่ มากน้อยเข้าไปอีก ถ้าจะถามว่ากรรมหมดเมื่อใด คำตอบที่ได้คือ ชาติหน้าหรืออีกหลายๆชาติจะเบาบางลงไปได้บ้างหรือไม่ ก็ไม่มีใครรู้